คืนที่ร่างกายไม่เป็นของเรา สิ่งนี้มีอยู่จริงไหม ที่เขาเรียกกันว่า ผีอำ หรืออาการเมื่อร่างกายถูกตรึงโดยสิ่งที่มองไม่เห็น หลายคนก็อาจจะเคยมีประสบการณ์แปลกประหลาด กลางดึกที่กำลังนอนหลับ ร่างกายแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงเอาไว้ทั้งตัว ไม่สามารถขยับแขนหรือขาได้เลย หายใจก็ยากลำบาก รู้สึกเหมือนมีเงาดำมานั่งทับอยู่บนหน้าอก บางครั้งก็ได้ยินเสียงกระซิบ เสียงฝีเท้า หรือแม้กระทั่งเห็นเงาผีเลือนลางกำลังจ้องมองอยู่ที่ปลายเตียง ผีอำเป็นเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาเนิ่นนานในหลายวัฒนธรรม ไม่ใช่เพียงความเชื่อของคนไทยเท่านั้น แต่มันกลับพบได้ทั่วโลกเลย เพียงแต่ชื่อเรียกที่ต่างกันไป บางคนก็มองว่าเป็นผีหรือวิญญาณที่มาหลอกหลอนคนในตอนหลับ เรามาพูดถึงความหมายและที่มาของคำว่าผีอำกันก่อนนะครับ คำว่าผีอำเนี่ยในภาษาไทยหมายถึงผีที่มาทับ หรือทำให้คนขยับตัวไม่ได้ โดยอำหมายถึงการกดทับ การครอบงำ หรือการควบคุมร่างกายโดยบางสิ่งบางอย่าง ความเชื่อในพื้นบ้าน ผีอำมักจะถูกมองว่าเป็นวิญญาณเร่ร่อน ผีตายโหง หรือสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ที่เข้ามารบกวนเราในเวลานอนนั่นเอง ส่วนอาการที่เล่าตรงกันเลยเนี่ย มันก็จะมีการที่เราไม่สามารถขยับแขนขาได้ รู้สึกเหมือนมีน้ำหนักมากดทับอยู่บนอก หายใจก็ติดขัด ได้ยินเสียงแปลกๆ หรือรู้สึกว่ามีคนมาอยู่ใกล้ๆ บางครั้งก็เห็นภาพหลอน เช่น เงาสีดำ ผู้หญิงผมยาว หรือสิ่งลึกลับที่อยู่ปลายเตียงของเรา ในสังคมไทยจะมีความเชื่อเรื่องผีอำมาตั้งแต่โบราณ โดยผูกโยงกับพูดผีปีศาจในความเชื่อท้องถิ่นนั้นๆ ถ้าหากเป็นผีตายโหง ก็เชื่อว่าผีตายโหงที่ยังไม่ได้ไปเกิด จะวนเวียนและมาหลอกหลอนคน ทำให้เกิดอาการผีอำ แล้วถ้าเป็นผีตายทั้งกลมเนี่ย บางพื้นที่ก็เชื่อว่าเป็นวิญญาณผู้หญิงที่เสียสละชีวิตขณะตั้งครรภ์ ซึ่งมีพลังงานอาฆาตที่รุนแรง นอกจากนั้นก็ยังมีผีเจ้าที่เจ้าทาง โดยจะเป็นความเชื่อที่บอกมาตั้งแต่รุ่นปู่นะครับ ว่าถ้าหากเจอผีอำบ่อยๆ หมายถึงเจ้าที่กำลังมาเตือนให้ทำบุญแก้เคล็ด แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะหายไป แล้วเมื่อมันมีปัญหาแบบนี้เนี่ย แน่นอนว่ามันก็ต้องมีวิธีแก้ไขด้วยเช่นกันนะครับ โดยตามพื้นบ้านเนี่ย หลักๆแล้วก็จะเป็นการท่องนะโมสามจบ หรือสวดพระคาถาชินบัญชร แล้วถ้าหากเป็นท่าทางเนี่ย เขาก็จะให้เราพลิกตัวจากนอนหงายเป็นนอนตะแคง รวมทั้งมีการพกของขลัง เช่น ตะกรุดหรือพระเครื่องเป็นต้น แล้วบางแห่งในประเทศเราเนี่ย ก็มีการใช้ไม้กวาด เอาไปวางไว้ใต้เตียง เพื่อกันผีอำกันเลยทีเดียว แต่ที่น่าแปลกก็คืออาการเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยประเทศเดียวนะครับแต่เรียกได้ว่าเป็นกันทั่วโลกเลย หากผีอำในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าคานาชิบาริ ซึ่งตามบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นคำสาปหรือวิญญาณร้ายที่ตรึงร่างกายให้ขยับไม่ได้ แล้วทางประเทศจีนเองก็จะเรียกสิ่งนี้ว่ากุ้ยหยาเฉียง ซึ่งมีความหมายว่าผีทับเตียงนั่นเอง แล้วถ้าเป็นทางฝั่งยุโรปก็จะเรียกกันว่าไนท์ฮัก หรือแม่มดราตรีที่มานั่งทับอกตอนที่คนกำลังหลับอยู่ ส่วนในทางแอฟริกาบางชนเผ่าก็เชื่อว่าเป็นการถูกวิญญาณบรรพบุรุษเตือนให้ทำพิธี ส่วนทางอเมริกาใต้เนี่ยตามตำนานจะบอกว่าเป็นปีศาจกลางคืนที่จะดูดพลังชีวิตจากเหยื่อที่นอนหลับอยู่นั่นเองครับ แล้วทั้งหมดที่ผมบอกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาติไหนอยู่ตรงไหนของโลกผู้คนก็ต่างเล่าตรงกันว่ามีแรงกดทับบนอกมองเห็นเงาดำและขยับตัวไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดเลย ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาฟังเรื่องเล่าจากทั่วโลกกันบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือในภาคเหนือของไทย มีผู้คนเล่าว่าเวลานอนกลางคืนเนี่ยรู้สึกตัวขยับไม่ได้แล้วก็เห็นเงาดำยืนอยู่ตรงประตู พอสืบไปสืบมาพระในหมู่บ้านก็บอกว่าบ้านหลังนั้นเคยสร้างทับที่ฝังศพเก่า แล้วก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหอพักนักศึกษา มีนักศึกษาหญิงท่านหนึ่งเล่าว่าเธอเห็นผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ในหอพักและหัวเราะเสียงเบาๆส่วนเพื่อนห้องข้างๆก็เคยเจอเหมือนกันทั้งที่ไม่เคยเล่าให้ฟังเลย ส่วนเรื่องราวในประเทศอังกฤษมีผู้หญิงชาวอังกฤษคนหนึ่งได้เล่าว่าเขาได้เห็นแม่มดวัยชรานั่งทับอกขณะนอนหลับมีตาแดงก่ำและยิ้มอย่างโหดร้าย ส่วนในประเทศญี่ปุ่นก็มีวัยรุ่นหลายคนนะครับที่เล่าว่าเห็นเงาดำตัวสูงยืนกดร่างเอาไว้ขณะที่กำลังนอน บางครั้งก็ได้ยินเสียงที่พูดประมาณว่าอย่าลืมตา และนี่ก็เป็นประสบการณ์สั้นๆนะครับจากทั่วโลกที่ผมนำมาอ่านคร่าวๆให้ฟังกัน แล้วถ้าหากพูดในมุมมองของวิทยาศาสตร์เนี่ยผีอำจะถูกมองว่าเป็นอย่างไรบ้าง Sleep Paralysis ถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะน่ากลัวสำหรับคนที่มองในสิ่งที่ตรงข้ามกับวิทยาศาสตร์นะครับแต่ในทางการแพทย์มันก็มีคำอธิบายที่ชัดเจน โดยนักวิทยาศาสตร์ก็ได้กล่าวไว้ว่าเหตุการณ์ผีอำหรือ Sleep Paralysis มันจะเกิดขึ้นในช่วงที่ร่างกายกำลังเปลี่ยนผ่านระหว่างตื่นกับหลับฝัน ในขณะฝันสมองจะปิดการทำงานของกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายขยับตามความฝันนั่นเองหรือที่เรียกกันว่า อาร์ อี เอ็ม Atonia โดยถ้าหากถ้าสมองตื่นขึ้นมาก่อน แต่กล้ามเนื้อยังถูกกดข่มอยู่ มันจึงทำให้เกิดอาการขยับไม่ได้ ส่วนภาพหลอนที่เห็น เช่น เงาดำ เสียงคน อาจจะเกิดจากสมองยังอยู่ในกึ่งหลับกึ่งตื่น นักวิจัยบางคนพบว่า Sleep Paralysis มักจะเกิดกับคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอ มีความเครียดมาก นอนหงาย และใช้สารกระตุ้น หรือคาเฟอีน แอลกอฮอล์ เป็นต้นครับ หรือจะพูดง่ายๆก็คือ การที่สมองกำลังเล่นอยู่ขณะนอนหลับ แต่กลับกัน สมองก็มีคำสั่งไม่ให้ร่างกายขยับ เราก็เลยเกิดอาการประมาณว่า อยากทำอย่างนั้นอยากทำอย่างนี้ แต่มันก็ทำไม่ได้ แล้วร่างกายก็แข็งทื่อ จนรู้สึกเหมือนมีอะไรมากดทับอยู่ ประมาณนั้นหรือเปล่า เราก็มาพูดถึงความเชื่อและการตีความทางจิตวิญญาณกันบ้างนะครับ ถึงแม้ว่า Sleep Paralysis จะสามารถอธิบายได้ในวิทยาศาสตร์ แต่หลายคนก็ยังเชื่อว่า ผีอำคือการเผชิญหน้ากับวิญญาณ ทางด้านนักจิตวิญญาณเองเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีความเชื่อว่า นี่เป็นช่วงที่จิตหลุดออกจากร่าง ส่วนในด้านพระพุทธศาสนาก็จะมองว่านี่เป็นจิตที่กึ่งหลับกึ่งตื่น เปิดช่องให้วิญญาณเข้ามาใกล้ได้นั่นเอง แล้วเราจะมีวิธีป้องกันและรับมืออย่างไรบ้าง ถ้าหากในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คงต้องนอนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการนอนหงาย ลดความเครียดก่อนนอน งดคาเฟอีน และแอลกอฮอล์ในช่วงดึกหรือก่อนนอนหลับ ถ้าหากในทางความเชื่อ วิธีแก้ก็คือการสวดมนต์หรือท่องคาถา พกเครื่องรางของขลังเวลานอน แล้วมันจะนอนหลับสนิทไหมเนี่ย และทำบุญอุทิศส่วนกุศลนั่นเองครับ บทสรุประหว่างสมองกับวิญญาณ ผีอำเป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนเส้นแบ่งระหว่างความเชื่อเรื่องวิญญาณกับวิทยาศาสตร์สมอง ในด้านของวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือภาวะกล้ามเนื้อและสมองไม่สอดคล้องกัน ส่วนในด้านของความเชื่อมันคือการเผชิญหน้ากับวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับ แล้วไม่ว่าจะเป็นความเชื่อแบบไหน สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือมันคือประสบการณ์ที่หลอนและยากจะลืมเลือนไปตลอดชีวิต